ชุมพรประตูสู่สวรรค์แห่งการท่องเที่ยว จุดเริ่มต้นของการเดินทางสู่ดินแดนใต้ ที่จะสร้างความประทับใจให้ทุกท่านที่มาเยือนอย่างมิรู้ลืม วันนี้พวกเราจะนำทุกท่านไปดื่มด่ำและสัมผัสกับบรรยากาศของสถานที่ท่องเที่ยวอำเภอเมืองจังหวัดชุมพร
นี่บรรยากาศดีมากเลยนะครับคุณปุ๋ม
สุดๆนะคะ
โอ้โห
เอ๊ะแต่ตอนนี้เราถึงที่ไหนกันคะเนี่ย
อ่าข้างหลังของเรานี้นะครับก็คือเป็นศาลกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์ครับคุณปุ๋มสถานที่นี้นะครับชาวชุมพรของเราเนี่ยให้การเคารพนับถือมากๆเลยถ้าใครที่จะมาเที่ยวชุมพรต้องมาที่นี่ครับไปเดี๋ยวเราไปขอพรกันดีกว่าครับ
อืม ค่ะ ไปกันเลยค่ะ
จุดเช็คอินแห่งแรกที่เราจะนำทุกท่านไปชมนั่นคือศาลกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์ตั้งอยู่บริเวณหาดทรายรีสร้างขึ้นเพื่อเป็นอนุสรณ์สถานของพลเรือเอกพระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์องค์บิดาของทหารเรือไทยหรือที่ผู้คนเรียกกันว่าเสด็จเตี่ยผู้ซึ่งเป็นที่เคารพศรัทธาของเหล่าบรรดาทหารเรือรวมถึงประชาชนทั่วไป และในตอนนี้เรากำลังนำทุกท่านไปสักการะกรมหลวงชุมพรภายในศาลหลังใหม่ที่ตั้งอยู่บนเนินเขาบนเรือรบหลวงพระร่วงจำลองซึ่งทุกคนสามารถขอพรนำเครื่องสักการะมาถวายและปิดทองเพื่อให้พรนั้นสมดั่งใจหวังได้อีกด้วยและอย่าลืมแชะภาพเก็บความประทับใจกันด้วยนะครับ อ่าเป็นไงบ้างครับคุณปุ๋ม
สบายใจมากเลยอะค่ะคุณเฟรม
อ่าตอนนี้เราก็ขอพรเสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับและเดี๋ยวเราจะไปไหนกันต่อดีครับคุณปุ๋ม
ไปเขามัทรีค่ะ เพราะเขาบอกมาว่าวิวสวยมากค่ะ
ใช่เลยครับเขาบอกว่าที่นี่นะครับก็จะแบบว่าเห็นวิวชุมพรเนี่ยสามร้อยหกสิบองศาเลยเดี๋ยวเราจะไปดูกันว่ามันเจ๋งจริงเหมือนที่เราพูดหรือเปล่านะครับไปกันเลย
จุดชมวิวเขามัทรีตั้งอยู่ในอำเภอเมืองชุมพร เป็นจุดชมวิวทิวทัศน์ที่สามารถชมวิวของชุมพรได้แบบ สามร้อยหกสิบ องศา มองเห็นชุมชนปากน้ำชุมพร และชายหาดของทะเลชุมพรที่สวยงาม สวยเนอะ
สวยมากบรรยากาศดีมากครับที่นี่ตอนนี้เรามาอยู่กันที่บนเขามัดซีแล้วคุณปุ๋ม
ใช่แล้วค่ะ ที่นี่บอกเลยว่าเป็นสถานที่ที่ต้องห้ามพลาดค่ะ
เราไปดูกันดีกว่าครับไปกันเลยไป ด้านบนจุดชมวิวเขามัทรีมีพระโพธิสัตว์อวโลกิเตศวรปางมหาราชลีลา ลักษณะคล้ายกับท่านั่งขององค์จตุคามรามเทพ มองออกไปที่ชายทะเลชุมพร ด้านขวาเป็นหาดภราดรภาพ มองจากบนเขาเห็นชุมชนปากน้ำและชายหาดปากน้ำชุมพร ซึ่งเป็นชุมชนขนาดใหญ่ บริเวณจุดชมวิวมีร้านกาแฟ พร้อมระเบียงชมวิวให้ได้ชมทัศนียภาพกันอีกด้วย ครับและนอกจากที่เราจะดื่มด่ำกับบรรยากาศของเขามัทรีแล้วครับครูปุ๋มตอนนี้นะครับเราก็มาดื่มด่ำกับรสชาติกาแฟแสนอร่อยของกาแฟถ้ำสิงห์นั่นเอง
ค่ะ ใช่แล้วค่ะ ที่สำคัญนะคะ ที่นี่เขาเป็นกาแฟโรบัสต้าแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยค่ะ
โอ้โหรสชาติดีแล้วก็แบบว่าทำให้เราเนี่ยแบบว่าสดชื่นมากเลยในช่วงบรรยากาศตรงนี้นะครับ